ตุยตุย
บางทีเห็นคนเราแต่พอปันน้อยใหญ่เราองคนนี้ อันเนี้ยมันจะเป็น texture เนื้อถั่วรั่งสวยเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมมันไข่ไดโนเสาร์เลยอ่ะ
นั่งแกะถั่วอยู่ใต้ร่มไม้ เป็นถั่วที่หน้าตาน่ารักแล้วก็แปลกมากเลย สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน ถั่วเนี่ยสวยมากเลยนะคะ เรียกว่าถั่วหรั่ง จริงๆถั่วหรั่งเนี่ยปลูกกันมานานมากแล้วทางภาคใต้นะคะ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหรือไม่เคยเห็น อีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นเพราะว่าเขาเก็บเกี่ยวตามฤดูกาลปลูกแค่ปีละครั้งเดียว เด็กๆที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงจะเล่าให้ฟัง
ลำบาก
พื้นที่ราบเชิงเขาบรรทัด อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง ส่วนใหญ่ทำสวนยางพารากันค่ะ ต้นยางพาราเมื่อกรีดเอาน้ำยางแล้ว ต้นมีอายุมากเกินไป ชาวสวนก็จะต้องโค่นและปลูกต้นใหม่แทน ตอนที่แปลงยางยังโล่งหรือเพิ่งลงต้นกล้ายางเล็กๆ ก็จะปลูกถั่วชนิดหนึ่งที่แสนอร่อย ถั่วรังค่ะ
อ๋อฝนตกเลยเหรอ ลง
ถั่วรัง ปลูกและเก็บเกี่ยวเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
น่าจะไม่มีแล้ว
อันดากับอัญญามาช่วยคุณป้ายุไวดะเหลมปาน
มาเดี๋ยวมันนอกมดนี่
ถอนถั่วรังแต่เช้าค่ะ
นี่นี่ล้าน นี่กับล้านคนนู้นกับล้านเนี่ยตรงไอ้ตรงเควดนู้นล้านอันนี้ ไอ้นู่นกับหยาดหยาดกันเลยไอ้ไอ้พวกที่มามาคุดไอ้นู่นกับที่แต่ว่าหยาดอ้างๆเลยนะแต่นี่ล้านคือเมื่อล้านในใจเลยนะ
แต่หน้าโกนี่
เพื่อนๆของอันดาอัญญา รู้ว่าวันนี้จะมีการถอนถั่ว พากันมาเยอะแยะ คึกคักเลยค่ะ บรรยากาศเหมือนกับการลงแขกถอนถั่วรัง ยังไงอย่างนั้นเลย
อันนี้ก็อย่างตัวรังเลยว่าเพราะที่เขาเรียกว่าตัวรังมันเก๋าเหมือนปวดรัง
อืม นี่มัน นี่ไอ้ยา
สวยเห็นไหมเม็ดย้อยไม่มีหลีบ
อุ้ย
ดินมันดีสมบูรณ์ไม่หลีบเม็ดย้อย เห็นไหมไม่มีเลยเม็ดเล็ก
ได้แล้วก็เปลือกมันนานไปได้ทำเป็นปุ๋ย
พื้นที่เกษตรกรรมบ้านนาเหรนและหมู่บ้านอื่นๆในอำเภอกงหราได้รับปุ๋ยธรรมชาติที่ถูกน้ำชะลงมาจากเทือกเขาบรรทัด
ทำเป็นปุ๋ยได้
เพิ่มธาตุอาหารในดินให้สมบูรณ์ ดินดีจนไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลย
ตรงนี้ก็ใหญ่ๆเป้ นี่ ไม่ตรงนี้ดินใส่ไปได้ดินมันดึงง่ายไม่จะเป็นก้อน เออจริงคือ
เพื่อนของอันดาคนหนึ่งชื่อเบนซ์ ลือกันว่า เป็นมืออาชีพเรื่องการถอนถั่ว กอไหนโตเต็มที่ถอนได้แล้วหรือยังดูยังไงสังเกตยังไง เบนซ์รู้หมดเลยค่ะ
ต้นต้นยืนตรงมีใบหมากๆจะมีหัว หัวแก่หมากแต่ถ้าต้นแบบนี้มันก็มีแต่ว่ามันมีไม่หมาก บางต้นตักต้นออกมามันจะติดติดรากต้นไม่หมากมันจะอยู่ใต้ดินแล้วก็เอาห้างจรขุด เคี่ยแบบนี้ พอติดใจเตี๋ยวจรเคี่ยแบบนี้มันจะไม่บาดเนื้อทั่ว
ถ้าเป็นกอเล็กๆแบบนี้จะเป็นยังไงนะ
ตอนนี้มันจะมีวัวไม่ค่อยมากเพราะว่ามันตอนเย็น นิดเดียว
กว่าจะโตใช้เวลาประมาณ สี่ห้า เดือน ถั่วแปลงนี้ปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ฤดูโปกก็จะแบบโปกเดือนเมษาโปกไว้หนึ่งเดือนแล้วก็มาแล่ว่า หญ้ามันงอกไหมถ้าหญ้างอกก็จะมาต้อน ถ้าดินมีความชื้นมันจะงอกเร็ว ถ้าดินแห้งมันจะงอกแช่เพราะอะไรนะมันมันไม่มีอาหารน้ำ ถ้าฝนตกมันจะก็จะงอกเร็ว อยู่กับสภาพอากาศกัน
ถั่วแปลงนี้ส่วนใหญ่แก่จัดได้ที่ อาจจะมีกออ่อนๆหลงอยู่บ้างแต่ก็เพียงเล็กน้อย ถอนกันสนุกเลยค่ะ
ตัวนี้ไม่ค่อย ไม่
ทดลองดู ตามเม็ดมันจะสีเขียวมันก็แบบไม่ไม่เก๋ตีแต่เม็ดสีเขียว แบบนี้มันมันเก๋แล้ว เม็ดเม็ดสีขาวออกชมพูมันจะเก๋แล้วเม็ดปนีเก๋ แกะข้างในมันจะ มันจะเป็นแบบนี้เปลือกสีแดงกับข้างในมันจะเป็นสีขาวเอาต้มเอาตำกงว่านแกงแกงแผะเวลาตำนูรี ก็จะแกงแผะ
ก็ใส่อันนี้ด้วย
ใช้บางคนก็ใส่
ถั่วรังมีเปลือกนอกสีขาวแกะออกมาจะเจอเปลือกอีกชั้นหนึ่งสีสวย อย่างเช่น ชมพูแดง ม่วง หรือสีเหลือบๆสวยงาม ส่วนเมล็ดถั่วข้างในจริงๆเป็นสีขาวครีมๆค่ะ
มันสีขาวออกชมพูเหมือนเหมือนฝรั่ง เขาก็เลยเรียกว่าตัวรั่ง
ไอ้
สวยเนาะเม็ดนี้เต่งมากเลย
ไอ้ได้ละ
ถ้าจัดก็จะเป็นม่วงเลยนะ
บางคนรู้จักถั่วหรั่งในชื่อถั่วปันหยีถั่วไส้ถั่วโบหรือถั่วเม็ดเดียว
นี่มานี่
นิยมปลูกทางภาคใต้
เอามารอนก่อน
ตั้งแต่นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานีลงไปพัทลุงกระบี่ตรังสงขลา และสามจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ
บรูนี่ปลายเดือนนี้นะก็
ชอบดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดี เม็ดกลมๆรีๆ มีหลายสี ตั้งแต่ชมพู ม่วงแดง
หลังเรา
ครีม น้ำตาล ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยค่ะ เด็กๆช่วยคุณป้ายุไวดะได้มากเลย ไม่ทันจะครึ่งวัน ถอนถั่วได้เกินครึ่งแล้วค่ะ
ทำไปเล่นไปกำนุกไปตามภาษาเด็กนี่นะเออมันพอได้รู้เรื่องนะว่านี่ก็ปลูกตัววิธีปลูกตัววันนั้นวันนี้นะวิธีโรนเก็บไว้วันนี้มันได้รู้นะมันปลูกเปลือนตามมันก็บอกได้มันรู้จักรู้ว่าเออเนี่ยวิธีต้นตัวนี่วิธีเก็บไว้โรนต้นแบบนี้ นี่หน่อยล้านเต้นกันเดียว ไม่ได้จ้างเลยนุกวันวันเราไม่เหนื่อยเลยนะ <laughs> แล้วแก้มตาลายวันตามัน <laughs> แก้วมาเบียร์หมัง <laughs> ปลูกตัวปลูกปลูกตัวเสร็จว่านข้าวว่านข้าวเหนียวดำแต่ปลูกตัวหลีส่งนะตัวแต่จริงอยากตัวหลีส่งนะมันกี่นู้ตึงนู้ปลูกดีปีไว้เร็วกัน <laughs> นู้มันนี่มาได้มันติด
ถั่วหรั่งของคุณป้า เมล็ดใหญ่ผิวสวย ราคากิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ถือว่าได้ราคาดีที่สุดเท่าที่เคยปลูกมา กว่ายางแปลงนี้จะโตจนกรีดยางได้ก็อีกหลายปี ถั่วหรั่งจะเป็นรายได้เสริมที่ดีมากเลยนะคะ ถั่วหรั่งต้มกินเป็นของเล่น โปรตีนสูง เริ่มมีการแปรรูปถั่วหรั่งเป็นอาหาร เป็นขนมที่หลากหลายขึ้น
วัตถุดิบนาที่ชายอันมีอะไรมั่งอ่าใน เนี้ยเราจักกันทุกอย่างเนาะไหม
รู้จักแล้ว
อ่า
คนนี้คือกะริดา
อันเนี้ย อันนี้ใครยังไม่รู้จักอะไรมั่ง
สมัยนี้ในชุมชนจะมีตำแหน่งนวัตกรชุมชน กะริดาเก่งมากเรื่องการแปรรูปอาหาร อยากให้เด็กๆเรียนรู้การแปรรูปถั่วหรั่งค่ะ
เดี๋ยววันนี้อ่าสู้จะซ่อนทำเมนูแรกเลยนะก็คือเมนูบัวลอยถั่วรั่งเราจะได้รู้วิธีว่าเออกระบวนการทำนี้ทำมันปรือแล้วก็ เวลาคุดตัวรั่งอ่ะทีนี้เราไปถึงบ้านต่อไปอัน จะไม่แขต้มกินกันแล้วนะอ่ะเรามาเริ่มกันเลย
มีแป้งสามสี สีเหลืองฟักทอง เขียวใบเตย สีฟ้าจากอัญชัน ส่วนไฮไลท์ก็คือก้อนนี้ค่ะ
อ่าคือต้มถั่วรั่งแล้วก็เอามานวดกับแป้งเนี่ยจะได้กลมๆแบบเนี้ยอ่ะลองแล่ลองแล่มันมีเนื้อถั่วรั่งอยู่ฐานในตะกี้อ่ะมันเป็นเม็ดพันนี้นะเออทีนี้พอเอามานวดกับแป้งแล้วเอาแป้งอ่ะผสมกับถั่วรั่งแล้วก็นวดให้เป็นเนื้อเดียวกัน เห็นไหมคะเออ อ่ะทีนี้เราเรามาปั้นแป้งกันดีว่าล้างมือกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว
โอเค เอาคลุกก้อนคลุกก้อนนะต้อง
แค่เริ่มปั้น ใจเด็กๆก็วิ่งจู๊ดไปจนถึงปลายทางแล้ว อยากจะชิมบัวลอยเร็วๆ ต้องช่วยกันปั้นค่ะ
แต่น้องนู่นจะเยอะ
ติดหน้าเลยไหม ติดหน้าเลย
ไม่ไม่ใช่ดันเวลาปะ ต่ำ
มันทำก้อนเผื่อเลยที่เกี้ยวอ่ะ
กูดูทำให้เป็นนุ่ม
โอ้มันมัน
สวยนะตัวรังนี่มันเหมือน เนี่ยมันมันไข่ไดโนเสาร์เลยอ่ะ
นี่แบบนี้
เห็นไหมอันเนี้ยมันจะเป็น texture เนื้อถั่วรังสวยเลยเห็นไหมเนี่ยไม่เป็นแป้งเนื้อเดียวเลยทำแบบนั้นมันก็มันก็แตกไงเนี่ยพยายามเทื่อยไปเนี่ย
หานี่แกล้งแกล้งอะนะ
ถั่วหรั่งทำให้เนื้อแป้งมีลวดลายแปลกตาขึ้นมาเลย และยังมองเห็นสีชมพูเข้มๆของเปลือกหุ้มเมล็ดถั่วด้วย
อ่านะ
นี่ล่ะค่ะ บอกกับทุกคนได้ว่า นี่คือบัวลอยถั่วหรั่งค่ะ
ไม้แป้งมันซุกอ่ะเราต้องเอาแป้งเนี่ย
ปั้นเสร็จ
ใส่ทีละลูกใส่ทีละลูกอย่าโยนเออโอ้ยโอ้ย
ลวกแป้งให้สุก
ไอ้บังอ่ะโยน
ใส่ทีละลูกใส่ทีละลูก
จอบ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 ที่ตัวรัง
มันไข่ไดโนเสาร์อ่ะไหม
คั้นกะทิสดตั้งไฟ
เอาไปโซ่บีบเลย
เติมความหวานให้พอดีที่ชอบ
ขั้นสด
ต้องระวังนะคะ ไม่ให้กะทิแตกมันด้วยค่ะ
ใส่นะน่ากินไหม
ถึงเวลาแล้วใส่บัวลอยลงน้ำกะทิ ตามด้วยถั่วหรั่งเต็มเมล็ด
เป็นบัวลอยดีน่ากินมากๆเลย
ตัวเดียว
บอกเลย
นี่แต่ไม่ต้อง
ตัวเดียวตัก
อืม
ตื้อมืออันเลย
ตัวเดียวตักใส่ในนี้เลย
ดูดูดู เลยดูน่ากินไหม
น่าร่อย หนากลม
อ๋อเป็นไม้ของดีบ้านเรานี่เอามาทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะ
น่ากินจังโว้ย ร้อย
น่าทานไหม
น่ากิน
น่ากิน
เออเอาน่ากินใช่ไหมเออเดี๋ยวเรามาลองลองชิมเลยกันนะว่ารสชาติจะเป็นมันปรือ
น่ากิน
ลองเลยลองอิดนะ อิดมาชิมบัวลอยตัวรังเด้
นี่มันหนังตัวเนี้ยนะ
อร่อยไหม
มาเปล่าวิทย์
เดี๋ยวเราก็ทำเมนูของว่านไปแล้วนะเอามาทำเมนู เครื่องดื่มกันมั่งปริมาณเท่าๆกัน
นอกจากบัวลอยยังมีน้ำนมถั่วหรั่งด้วยนะคะ
ประมาณ
เด็กๆไม่เคยรู้จัก ได้ลองทำลองชิมแล้ว
ก่อนไป
ถูกใจจริงๆ
ขั้นตอนนี้สำคัญ ไอเนี้ยใช้ไฟอ่อนๆ ใช้ไฟแรงไม่ได้เพราะมันจะแตกมัน
ยังมีเมนูอื่นๆที่ใช้ถั่วหรั่งทำได้อีกมากเลย ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ
ปันพลื้มั้งวันนี้
นุ
นกใช่ไหมเออได้ได้ทำอะไรกี่อย่างวันนี้
ทำ
ตำกุตัวร่างทำบัวลอย
ทำบัวลอยบัวลอยถั่วรังแล้วก็ได้เลย
น้ำนม
นมนุ่ม
น้ำนมถั่วรังนะแต่ก่อนคุดถั่วรังมาถึงก็ต้มกินอย่างเดียววันนี้ได้โรไล่เมนูเลยนะอย่าลืมลบไปบอกที่บ้านกันนะว่าถั่วรังบ้านเราไม่ใช่แค่ต้มกินอย่างเดียวแล้วนะสามารถทำไปเป็นได้ไล่หลากหลายเมนูเลยใครไปโรต่อไปอ่ะเราในครัวนะหมาเราทำอาหารอยู่ที่บ้านบางทีใช้น้ำมันจากถั่วรังก็ได้อันนี้คือความเป็นไปได้น้องๆก็ลบไปเลยบางทีอาจจะแกงแกงอามัสมั่นใส่ถั่วรังทำได้หมดเลย
ตัวรัง
นี่คือเรื่องราวดีๆจากอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงค่ะ ถั่วหรั่งเนี่ยถือเป็นของขวัญจากธรรมชาติเลยนะคะปลูกกันค่อนข้างจะง่ายขึ้นได้ดีแล้วในขณะเดียวกันก็สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนเด็กๆมีส่วนร่วมแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าผูกพันและที่สำคัญเริ่มมีการแปรรูปใหม่ๆราคาถั่วดีขึ้นเยอะเลยค่ะเด็กกับน้ำ ทารกวัยสามเดือนขึ้นไป ถ้าค่อยๆให้เขาสัมผัสและเล่นน้ำจะช่วยกระตุ้นพัฒนาการหลายด้าน พอเด็กย่าง หนึ่งถึงสาม ขวบก็อยู่ในวัยเรียนรู้ควบคุมร่างกายเคลื่อนไหว เป็นช่วงวัยที่เริ่มหัดว่ายน้ำได้ค่ะ กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ได้พัฒนา ปอดแข็งแรงที่สำคัญหากว่ายน้ำได้จะเป็นทักษะชีวิตติดตัวเด็กๆตลอดไปค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดจมน้ำแล้วเราไม่มีเสื้อชูชีพเราก็จะได้ไม่จม
ถอดด้วยกัน อาจจะเจอจระเข้หรือฉลามแล้วก็จะว่ายรอดทัน
ที่มาได้เจอครูด้วยได้เจอเพื่อนใหม่ด้วย
และก็ครูใจดีด้วย
ดีด้วย
วันนี้เด็กชายวินวินห้าขวบเป็นรุ่นเล็กสุดเลยนะคะ คนนี้น้องเพลินเจ็ดขวบ สมาชิกชมรมว่ายน้ำ Giant เด็กๆนัดฝึกซ้อมกันที่นี่ทุกวันเลย สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท สนามนี้รองรับนักกีฬาหลายชนิดเลยนะคะ รวมทั้งว่ายน้ำนี้ด้วย เป็นพื้นที่สร้างเสริมสุขภาพสำหรับคนทุกเพศทุกวัย มีเด็กๆสมาชิกให้ความสนใจเยอะเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็สนับสนุนเต็มที่ บางคนก็มาหัดว่าย ว่ายเล่นเป็นงานอดิเรก แข็งแรงใจกาย ว่ายจริงจังแบบแข่งขัน เก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบนักกีฬามืออาชีพ ชมรมนี้ครบเครื่องเลยค่ะ น้องเฟมัส ค้นพบสิ่งที่รักที่ชอบ ชอบกีฬาว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
หนูก็ว่ายน้ำมาตั้งแต่สี่ขวบว่ายมาเรื่อยๆเรื่อยๆแข่งเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงจุดนี้เป็น ตัวแทนเชียงใหม่ได้ไปแข่ง ท้าทายตัวเองค่ะหนูอยากติดทีมชาติให้ได้ค่ะเป็นตัวแทนทีมชาติแล้วไปแข่ง ต่างประเทศให้ได้ค่ะ
มีสนามฝึกซ้อมกีฬาดีๆ อย่างสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ช่วยให้เด็กๆ เข้าใกล้ความฝันมากขึ้นเรื่อยๆ และยังคงเดินหน้าต่อไป พบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ